สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับชาวราศีมังกรเข้าสู่ช่อง Cafe Horo นะคะ คลิปนี้เป็นการอ่านดวงการงานแล้วก็ดวงการเงินในเดือนตุลาคมของชาวราศีมังกรแล้วก็ลัคนามังกรค่ะ เอาล่ะก่อนที่เราจะเริ่มอ่านนะ เดี๋ยวเรามาทวนกันนิดนึงนะคะว่าชาวมังกรคือใครเนาะ อ่าชาวมังกรนะคะก็คือผู้ที่เกิดตั้งแต่ระหว่างวันที่ สิบห้า มกราคมค่ะ ไปจนถึงวันที่สิบสอง กุมภาพันธ์นั่นเองนะคะ ในช่องนี้นับแบบนี้นะคะ แล้วก็แน่นอนค่ะ ใครที่รู้ว่าตัวเองเนี่ยมีลัคนาสถิตอยู่ในราศีมังกรทุกคนสามารถฟังคลิปของชาวราศีมังกรในช่องพี่หมอได้หมดเลยนะคะ เอาล่ะเราจะเริ่มอ่านไพ่การงานของชาวมังกรในเดือนตุลาคมกันเลยดีกว่าเนาะ มาดูกันว่าในเดือนตุลาคมนี้นะคะ ชาวลัคนาราศีมังกรเนี่ย มีทิศทางแล้วก็สถานการณ์ การงานประมาณไหนนะ หนึ่งดาบ คิงถ้วย เด็กเหรียญสองไม้ เดอะมูน เลเวอร์ หกเหรียญ แปดเหรียญ ควีนถ้วย แล้วก็ไฮพิเทสนะคะ อืม ต้องบอกว่ามันก็มีทั้งเรื่องดีแล้วก็เรื่องไม่ดี ซึ่งมันก็เบสิกเนาะ จะบอกว่าช่วงชีวิตคนเรามันต้องเจอ ทั้งสอง part อยู่แล้ว แต่ว่าเราจะเข้าไปอยู่ในเรื่องไหนมากกว่ากันแค่นั้นเองนะคะ สิ่งที่พี่หมอเห็นเนี่ย เอาจริงๆ เอาข้อดีก่อนนะ ในเดือนตุลาเนี่ยข้อดีก็ค่อนข้างเยอะนะคะ ต้องบอกว่าหลายคนเนี่ยมีเกณฑ์ของการได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆ ในช่วงเดือนตุลาคมค่ะ โดยเฉพาะ ใครที่ตกงานอยู่เนี่ยมีเกณฑ์นะ มีเกณฑ์ได้งาน หรือใครที่กำลังมองหา งานใหม่อยากเปลี่ยนงานอะไรเงี้ยค่ะ ในเดือนนี้คุณจะมีโอกาสได้เปลี่ยน แต่ทั้งหมดทั้งมวลก็ต้องอยู่ที่ตัวของชาวราศีมังกรด้วยนะคะว่า เราเนี่ยอยากจะคว้าโอกาสที่ว่าเนี่ยหรือเปล่า แต่พี่หมอมองว่ามันมีเข้ามาเพียงแต่ไอโอกาสที่จะมีเข้ามาเนี่ย ชาวมังกรมันมีความรู้สึกแบบ มันเหมือนไม่ไม่ค่อยแน่ใจกับโอกาสที่เราจะได้อะค่ะ คุณจะมีความรู้สึกว่าโอกาสเนี้ยมันดีกับเราจริงๆไหม คือมันดูมีความกังวลแล้วกันเนาะกับโอกาสที่จะเข้ามา เพราะฉะนั้นพี่หมอถึงต้องพูดว่ามันอยู่ที่ตัวของชาวราศีมังกรด้วยว่าท้ายที่สุดเนี่ยคุณจะรับโอกาสที่ว่านี้หรือเปล่า แต่เดี๋ยวพี่หมอก็จะบอกหรือว่าแนะนำให้นะคะว่าควรหรือไม่ควรรับ ถ้าเราฟังกันจนจบเนี่ยคุณจะสามารถเอาไปใช้ประกอบการตัดสินใจได้แน่นอนว่าไอ้โอกาสที่จะเข้ามาในเดือนตุลาคมเนี่ย เราควรจะคว้ามันเอาไว้ไหมเนาะ เอาล่ะเรามาส่องกันแล้วกันนะคะว่าไอ้โอกาสที่ว่าเนี่ยมันเข้ามาแล้วส่งผลยังไงกับชาวราศีมังกรแล้วก็ลัคนามังกรบ้างนะคะ อันดับแรกพี่หมอมองว่าแม้ว่าโอกาสที่จะเข้ามาในเดือนนี้เนี่ยมันยังไม่ได้สร้าง ให้คุณเนี่ยประสบความสำเร็จในชีวิตขนาดนั้นนะคะไม่ได้ไม่ได้ส่งผลขนาดนั้น แต่มันเป็นเหมือนใบเบิกทางค่ะ ค่อนข้างที่จะมีความมั่นคงในระยะยาวรออยู่ข้างหน้านะคะ อาจจะมาในเรื่องของเงินเดือน อาจจะมาในเรื่องของตำแหน่ง พูดง่ายๆก็คืออ่ะสมมติว่าเป็นเกณฑ์คนที่ได้งานใหม่ บริษัทที่ติดต่อหรือว่าคอนแทคเข้ามาในช่วงเดือนนี้นะคะ อยากได้คุณไปทำงานเนี่ย คุณจะรู้สึกว่า เออ โอกาสเนี้ย เออไม่ใช่สิ ต้องบอกว่าโอกาสที่จะเข้ามาอ่าในเดือนนี้ค่ะ รู้สึกไม่รู้สึกหรอกบอกเลยนะ เพราะเดี๋ยวมันจะมีความรู้สึกอื่นก่อน แต่จะบอกว่าสิ่งที่พี่หมอหรือว่าไพ่เห็นเนี่ย คือมองว่า โอกาสนั้นนะคะ สามารถทำให้ชาวราศีมังกรประสบความสำเร็จได้ในระยะยาวในอนาคตข้างหน้านั่นเองค่ะนะ มองแบบนี้แล้วก็ค่อนข้างเด่นเรื่องของการเงินด้วยนะ พี่หมอรู้สึกว่า ตอนนี้อาจได้มาเนี่ยเงินเนี่ยอาจจะเอาจริงๆก็รู้สึกว่าเงินดีประมาณนึงเลยนะ ถ้าเป็นงานใหม่อ่ะ คุณจะรู้สึกได้เลยว่าข้อดีของโอกาสนี้คือการเงินนะ เงินดีประมาณหนึ่งแล้วก็ในระยะยาวมันยังไปได้อีกขึ้นได้อีกอะไรประมาณนี้นะคะ มันค่อนข้างโดดเด่นเรื่องนั้น เพียงแต่ว่า อ่ะเดี๋ยวเราค่อยพูด เดี๋ยวเราค่อยพูดว่าทำไม ทำไมถึงมีความแบบมองว่ามันเออไม่น่าไว้ใจอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวค่อยว่ากันนะคะ เอาข้อดีให้หมดก่อน นอกจากเรื่องของการปูทางไปสู่ความมั่นคง ระยะยาวแล้วเนี่ย สิ่งที่เห็นตามมาก็คือคุณกำลังจะได้เข้าไปอยู่ในแวดวงสังคมที่ค่อนข้างดีค่ะ องค์กรนี้เนี่ยพี่หมอรู้สึกว่าคุณมีเกณฑ์ที่ผู้ใหญ่หรือว่าหัวหน้าเจ้านายที่เราจะได้ร่วมงานกับเขาในอนาคตเนี่ย เขาค่อนข้างที่จะ เป็นที่ปรึกษาที่ดี ช่วยเหลือเราได้ อุปถัมภ์เราได้ support เราได้นะคะ คือดีมากๆในช่วงเดือนนี้ รวมถึงเพื่อนร่วมงานด้วยเช่นกันนะคะ ถึงได้บอกว่าใน part ของ บรรยากาศเนาะบรรยากาศสังคมในการทำงานอันนี้คือดีมากเราไม่ต้องมานั่งเครียดอะไรกับกับเรื่องผู้คนขนาดนั้นนะคะถือว่าโอเคเลยทีเดียว ทีนี้ เราจะเห็นได้ว่าข้อดีเนี่ยมันมีหลากหลายแล้วทำไม แถมเป็นข้อดีที่มองเห็นได้ชัดด้วยนะแต่ทำไมชาวราศีมังกรเนี่ยถึงมีความรู้สึกแบบเป็นกังวลหรือรู้สึกว่าไองานเนี้ยมันจะดีกับหรือจะไม่ดีกับเรากันแน่นะคะ หลักๆเลยอ่ะมันเป็นที่ตัวเราเองค่ะคือชาวมังกรเนี่ยพี่หมอมองว่า คุณน่ะพยายามมองหาสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวเองซึ่งสิ่งที่จะเข้ามาในเดือนตุลาเนี่ยแน่นอนค่ะว่ามันเป็นสิ่งที่ดีเลยดีประมาณนึงเลยอย่างที่เราพูดไปแล้วเพียงแต่ว่ามันยัง เหมือนคุณมีความรู้สึกว่าคุณยังหาที่ดีกว่านี้ได้อ่าคือเรารู้สึกว่าตัวเราเนี่ยยังมีทางเลือกยังมีตัวเลือกเราอะอย่างในกรณีที่เมื่อกี้พี่หมอยกตัวอย่างเรื่องของคนที่ได้งานใหม่เนาะบริษัทที่ติดต่อมาเนี่ยเป็นหนึ่งในบริษัทที่คุณยื่นไปแหละส่งเรซูเม่ไปแต่คุณจะรู้สึกว่า มันยังมีอีกหลายบริษัทที่ดีกว่าเนี่ยที่คุณยื่นไปแล้วข้อเสนอของคุณเนี่ยเขาก็น่าจะตอบรับเช่นกันนั่นเองนะคะมันก็เลยทำให้คุณรู้สึกว่าเอ๊ะตกลงเราควรที่จะคว้าโอกาสนี้เอาไว้ก่อนหรือเปล่าแค่นั้นเองค่ะ ตัวของชาวมังกรเองอะเห็นอยู่แล้วเห็นแบบชัดเจนเลยว่าสิ่งที่คุณจะได้มาในเดือนเนี้ยค่อนข้างที่จะดีแล้วระดับหนึ่งแต่แค่เรารู้สึกว่ามันยังดีไม่พอเออมันยังดีไม่พอมันน่าจะมีที่ดีกว่านี้อีกอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็อาจจะเป็นสภาวะที่ว่าตัวเราเนี่ยอะแน่นอนเราเห็นแล้วว่ามี ข้อดีต่างๆมากมายเนาะในโอกาสนี้นะคะอ่ะเห็นมาแบบชัดเจนเลยนะคะแต่ว่าเราก็จะมีความรู้สึกมันดีกับเราจริงๆหรือเปล่าไม่ใช่ว่ามันมีงานอื่นดีกว่าหรือเปล่าแล้วแต่เป็นว่าเอ๊ะมันจะดีกับเราจริงๆไหมทั้งๆที่เราเห็นนะปัจจุบันเนี่ยณตอนเนี้ยอ่ะคุณไปคุยเนาะเขาเรียกคุณไปคุยอ่ะเงินเดือนเท่านู้นเท่านี้เท่านั้นในอนาคตคุณทำดีแล้วเดี๋ยวคุณได้อย่างงู้นอย่างนั้น ฟังแล้วมันดูดีมากเลยอะแต่เราแค่รู้สึกว่าเรายังไม่ไว้ใจ ว่าเราจะคว้าโอกาสเนี้ยแล้วมันจะไปตัดโอกาสอื่นในชีวิตไหมแล้วหนึ่งแล้วก็ถ้าเราคว้าโอกาสนี้ไว้มันจะดีกับเราได้จริงๆใช่ไหมสองนะคะเพราะฉะนั้นเหตุผลหลักๆก็คืออยู่ที่ตัวของชาวราศีมังกรเองนั่นเองค่ะอุปสรรคที่ว่าเนี่ยสิ่งที่ไพ่เขาแนะนำนะคะเขาแนะนำให้เราเนี่ยตัดสินใจเลือกอย่างเด็ดขาดไปเลยค่ะถ้าเรามั่นใจว่ามีงานอื่นที่ดีกว่าก็ไม่ต้องรับอันนี้พี่หมอพูดตรงๆนะถ้าคุณมั่นใจแบบนั้นนะคะแต่ถ้าเรารู้สึกว่าเฮ้ยแต่อันนี้มันก็ดีแล้วอ่ะเดี๋ยวเราไปอ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ รอความก้าวหน้าในอนาคตเราไม่ต้องรีบ อันนี้พี่หมอแนะนำว่าให้คว้าไว้เถอะค่ะ เอาจริงๆนะอยากแนะนำให้คว้าไว้มากกว่าให้ปล่อยไป ไม่ว่ามันจะมีความแบบ ลังเลแบบรู้สึกว่าเอ้ยมันต้องมีดีกว่าอะไรใดๆก็ตาม อย่าให้พวกนั้นมาเป็นอุปสรรคทำให้คุณเนี่ย ไม่ได้ก้าวหน้าไม่ได้เดินหน้านะคะ หลายคนเนี่ยพี่หมอมองว่าคุณอาจจะตกงานหรือว่ามองหางานใหม่อาจในเกณฑ์การเปลี่ยนงานอย่างเงี้ยมานานแล้วนะ แต่ว่าคุณเนี่ย เอ่อ เขาเรียกว่ายังไงอะยังไม่เจอที่ใช่อะอันเนี้ยไม่แนะนำให้ เลือกนานนะคะ แนะนำให้เด็ดขาดในการตัดสินใจนะคะ บางคนอาจจะไม่ได้มากับงานใหม่หรือว่าการเปลี่ยนงานเนาะ ก็อาจจะหมายถึงโปรเจกต์ที่เจ้านายเนี่ยเขาส่งให้เรานะคะ แน่นอนค่ะเรารับรู้ได้ว่าถ้าเรารับโปรเจกต์นี้มาเนี่ยความมั่นคงในระยะยาวจะตามมา ไม่ว่าจะเป็นใน part ของสวัสดิการค่าคอมมิชชั่นโบนัสนะ กรณีเรื่องเงิน หรือแม้กระทั่งเงินเดือนเพิ่มขึ้นก็ยังได้ แต่มันอาจจะยังไม่ได้เกิดขึ้นในเดือนนี้เท่านั้นเองนะคะ ตัวคุณเนี่ยรู้สึกว่ามันเป็นโอกาสดีแหละ ถ้าเราคว้าโปรเจกต์นี้ไว้ แต่อีกใจนึงเนี่ยเราก็รู้สึกว่าถ้าคว้าไว้แล้วมันไม่ได้ล่ะ เห็นไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยเดือนนี้ไม่ว่าโอกาสอะไรจะเข้ามา พี่หมอแนะนำว่าให้คว้าไว้หรือว่าตัดสินใจให้เด็ดขาดอย่ามัวแต่ลังเล ไม่งั้นเนี่ยคุณก็จะไม่พบกับความสำเอ่อจะไม่พบกับความสำเร็จ แล้วก็จะไม่พบกับความก้าวหน้าในอนาคต อันนี้พูดแบบนี้เลยนะคะ พยายามคว้าโอกาสต่างๆที่จะเข้ามานะ อย่าไปลังเล อย่าไปติดใจสงสัยอะไรมันนานนะคะ โอเคค่ะ อีกหนึ่งเรื่อง อีกหนึ่งประเด็นที่อยากให้ระมัดระวังเอาไว้เล็กๆน้อยๆนะเกณฑ์นี้นะคะ มองว่าไม่ได้เป็นเรื่องใหญ่ก็คือเรื่องคน ถึงแม้ว่าพี่หมอจะบอกว่าชาวราศีมังกรมีเกณฑ์เข้าไปอยู่ในแวดวงในสังคมบรรยากาศการทำงานที่ค่อนข้างดี แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยคุณก็มีอริหรือศัตรูในที่มืดในที่ลับนะคะ คนที่ไม่ค่อยน่าไว้ใจก็อยู่ใกล้ๆตัว อาจจะเข้ามาในลักษณะของคนที่ทำให้การงานเกิดอุปสรรคเกิดปัญหาเล็กๆให้เราตามแก้นะคะ ก็ระมัดระวังนิดนึง แต่ถามว่าเขาจะทำให้เราเนี่ยเสียงานเสียการขนาดนั้นไหมไม่ แต่เราต้องมองให้ขาด อันนี้อาจจะยากนิดนึงเนาะเรื่องคนเนี่ย เอาเป็นว่า อย่าไว้ใจใครง่ายๆแล้วกันนะคะ อย่างที่บอกว่าบรรยากาศมันดีเหลือเกินไอ้ความดีบางทีมันเป็นน้ำนิ่ง เราอาจจะยังมีคลื่นใต้น้ำที่เขาไม่ไม่หวังดีกับเราเท่าไหร่อะค่ะ ก็ระมัดระวังนิดนึงนะคะ ประมาณนี้นะคะ เอาล่ะ เดี๋ยวเรามาดูการเงินของชาวราศีมังกร แล้วก็ลัคนามังกรในเดือนตุลากันมั่งค่ะ ห้าถ้วย ควีน อ่า คิงไม้ ขอโทษนะคะ The Strength นะคะ สิบเหรียญ The Lover สิบถ้วย โอ้ ไพ่สิบมาเยอะจังเลย สิบไม้ สิบดาบไม่ต้องมานะ The Devil หลายคนเริ่มเคืองพี่หมอละ พี่หมอพูดทำไม เก้าดาบ มันก็ไม่ถึงสิบนะทุกคนนะ แล้วก็ สามเหรียญนะคะ อืม ขอพูดเรื่องของสิ่งที่เป็นปัญหาก่อนนะ ลักษณะที่เป็นปัญหากับการเงินในเดือนนี้ก็คือเรื่องของการถูกหลอก การถูกโกง ถูกทำให้เสียทรัพย์ค่ะ ระมัดระวัง การถูกหยิบยืมจากคนใกล้ตัวนะคะ หรือว่าคนใกล้ตัวเนี่ยเอาปัญหาการเงินบางอย่างมาให้ พี่หมอมองเป็น คนรักคู่ครองก็ได้ เพื่อนก็ได้ ครอบครัวก็ได้ค่ะ แต่คนคนนี้นะ พี่หมอจะบอกว่าเป็นคนที่เขามักจะสร้างปัญหาทางการเงินให้คุณแบบซ้ำๆซากๆ เพราะฉะนั้นเราจะหาได้ไม่ยากว่าเขาคือใคร ในกรณีที่ใครไม่มีไม่เคยเจอปัญหาเรื่องนี้ก็ให้ไประวังเรื่องของเกณฑ์มิจฉาชีพ ถูกหลอก ถูกโกง แต่ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยมักจะเสียเงินซ้ำๆซากๆให้กับคนคนนี้นะคะ พี่หมออยากให้ระมัดระวังนิดนึงนะคะ โดยเฉพาะประมาณช่วงประมาณอาทิตย์สุดท้ายของเดือนเนี่ยเขาจะเข้ามาละ อยากให้ระมัดระวังนิดนึงนะ มีเกณฑ์เสียเงินให้กับคนคนนี้ อันนี้เป็นปัญหาหลักๆที่เห็นนะคะ แต่ข้อดีของชาวราศีมังกรก็คือการเงินของเราเนี่ยอยู่ในเกณฑ์ที่มั่นคงค่ะ หมายความว่า เราสามารถที่จะ หาเงินนะให้ตัวเองได้ มีเงินใช้ เวลาที่เรามีค่าใช้จ่าย มีภาระอะไร เรามีเงิน เราไม่ต้องไปเดือดร้อนใคร ไม่ต้องไปกวนใครอะไรประมาณนี้ค่ะ ในเรื่องของการเงินเนี่ยยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดี ถ้าพูดถึงรายรับนะ ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดี อาจจะมีข้อเสียเล็กน้อย ถ้าพูดถึงเรื่องรายรับนะคะ ก็คือเดือนนี้มันยากหน่อย เหนื่อยหน่อย กว่าจะได้เงินมาแต่ละบาท แต่ละสตางค์แต่ได้ อ่าแต่คือได้ยังไงก็คือได้ แล้วก็อาจจะมีเกณฑ์ที่เสียรายได้บางตัวไปขาดรายได้บางตัวรายได้บางทางไปนะคะ ยิ่งถ้าใครมีรายได้หลายทางอะไรอย่างเงี้ย แล้วคุณมีความคาดหวังหรือมีจุดโฟกัสที่ทางใดทางหนึ่งเป็นพิเศษอ่ะ คุณจะเสียทางนั้นแหละ แต่ในทางกลับกันนะคะ ข้อดีคือคุณก็มีรายได้หลายทางไง อย่างที่บอก คุณเสียทางหนึ่งทางอื่นตามมาค่ะ อ่า สิ่งที่พี่หมอรู้สึกคือ เวลาเราโฟกัสรายได้อะ เรามักจะโฟกัสจากอะไรที่เรารู้สึกว่ามันดูมั่นคงเนาะ เราสามารถมีความหวังกับแหล่งรายได้นี้ได้อะไรเงี้ยเนาะ แต่ในเดือนนี้ไอ้สิ่งนั้นเราหวังไม่ได้ค่ะ กลายเป็นว่าสิ่งที่เราไม่หวังอ่ะเราได้ เออ เราได้ความมั่นคงจากทางอื่นมา เกิดรายได้จากทางอื่นมา อะไรประมาณนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเดือนนี้นะ ถ้าใครมีงานอ่า พวกอาชีพอิสระ พี่หมออยากให้คุณโฟกัสงาน เพราะงานกับเงินมันคู่กันอาชีพเนี้ย ให้โฟกัสงานกว้างๆหน่อยนะคะ อย่าไปโฟกัสงานใดงานหนึ่งจนมากเกินไป มันจะทำให้คุณเสียโอกาสทางการทำเงินอะไปได้นะคะ อันนี้ให้ระวังเพิ่มนิดนึงนะ แล้วก็มีเกณฑ์เสียตังค์แต่เสียแล้วได้คืนมันออกแนวทุกขลาภนิดนึงค่ะ แล้วก็สิ่งที่ได้คืนมามันก็อาจจะไม่ค่อยคุ้มนะคะ อ่า อันนี้ถือว่ามีทั้งข้อดีและเสียในตัวนะ เกณฑ์ทุกขลาภนะ คืออย่างน้อยๆก็ได้คืนบ้าง แต่ได้คืนไม่หมด ช่วงที่พี่หมออ่านคลิปเนี้ย มันเป็นช่วงที่ กำลังมีข่าวน้ำท่วมเชียงรายค่ะทุกคน จริงๆช่วงนี้ลดแล้ว ในเดือนตุลาค่ะ อันนี้ขอยกตัวอย่างเคสหนึ่งเพราะรู้สึกว่ามันเกิดขึ้นได้นะคะ ในเดือนตุลาเนี่ย ถ้าเกิดว่ามีใครที่ฟังพี่หมออยู่ตอนนี้เป็นผู้ที่ประสบอุทกภัยเมื่อตอนเดือนกันยา ก็คือช่วงเนี้ยที่พี่หมออ่านคลิปนะคะ ที่น้ำท่วมเนี่ยค่ะ เราอาจจะไปได้ยินข่าวสารบางอย่างมาว่า เอ้ย เดี๋ยวจะมีภาครัฐหรืออะไรก็แล้วแต่มาช่วยให้เงินสนับสนุนในการแบบบำรุงซ่อมแซมที่อยู่อาศัยของเรา อันนี้พี่หมอแค่กำลังยกตัวอย่างนะทุกคนอย่าไปคิดว่ามันจริง อย่าไปคิดจริงจังว่าเป็นนะคะ แต่ถ้ามันใช่เรื่องมันใกล้เคียงก็ ก็ตามนั้น ก็เรามีความคาดหวัง ซึ่งจะบอกว่าได้นะมันได้ค่ะ แต่ว่ามันก็อาจจะไม่ได้มาอย่างที่เราคิด คือไม่ได้ได้ในจำนวนเงินที่เยอะ อ่ะ มันจะไปเข้าเกณฑ์ทุกขลาภแล้ว เหมือนเรา เหมือนเราเสีย บ้านเราเสียหายอย่างเงี้ยเนาะ แต่เราได้เงินช่วยมาไม่พอ อ่ะ แต่ในขณะเดียวกันกำลังจะบอกว่าได้จากทางภาครัฐไม่เยอะ แต่เรากลับมีคนคอยช่วยสนับสนุน อ่ะ สมมติว่าคุณประกอบอาชีพเป็นคาเฟ่ละกัน อ่ะ เป็นคาเฟ่ที่อยู่ในพื้นที่ตรงนั้นที่ถูกน้ำท่วมเนาะ อ่ะ โอเค เงินจากภาครัฐนะได้มา แต่ได้ไม่ ไม่คุ้มค่าหรอก ไม่คุ้มกับที่เสียไป แต่กลายเป็นว่าลูกค้าค่ะ มีคนรู้เนาะว่าเราเนี่ยประสบปัญหานี้ พอเรากลับมาเปิดร้านเนี่ยเขาก็กลับมาอุดหนุนนะคะ แล้วก็ทำให้อ่าร้านเงินเนี่ยมันเข้าร้านเราเยอะขึ้น และมันมีอะไรตามมาทุกคนทุกคนเห็นไหมก็คือเหนื่อยเห็นไหมคะ ความเหนื่อยค่ะ เหนื่อยหน่อยกว่าจะได้ตังค์แต่ได้เนี่ยแหละทุกอย่างมันจะเป็นประมาณนี้ อันนี้คือทำให้ทุกคนเห็นภาพเวลาพี่หมอยกตัวอย่างนะ ก็ ถามว่าความมั่นคงนะมันมี แต่ว่าแค่เราน่ะเหนื่อย แล้วก็อย่าคาดหวังรายได้จากทางใดทางหนึ่งมากเกินไป พยายามมองกว้างๆ บอกเลยว่าชาวราศีมังกรมีรายได้ได้มากกว่าหนึ่งทาง ถ้าใครที่กำลังมีรายได้ทางเดียวเนี่ย ในเดือนนี้อยากให้ลองคิดคิดดูนะคะ ลองคิดคิดลองมองหาไอเดียในการหาเงินเพิ่ม พี่หมอบอกเลยว่าคุณทำเงินได้ค่ะนะ คุณทำเงินได้ ส่วนเกณฑ์เสียตังค์มีแค่เรื่องเดียวที่อยากให้ระวังซึ่งพูดไปแล้วในตอนแรกนะคะ ก็ไประมัดระวังในเรื่องนั้นนะ เกณฑ์การถูกหลอกถูกโกงถูกทำให้เสียทรัพย์ อ้อ อีกหนึ่งเกณฑ์ห้ามเซ็นสัญญาค้ำประกันให้ใครเด็ดขาด ช่วงเดือนนี้มีคนมาขอความช่วยเหลือเรื่องนี้ให้เว้นไปก่อน จริงๆพี่หมอมักจะพูดว่าถ้าเกิดออฟไพ่อันนี้พูดกับลูกดวงส่วนตัวนะ ถ้าเกิดว่าไพ่เนี่ยเขาขึ้นไพ่เตือนเรื่องการเซ็นสัญญาค้ำประกันช่วยเหลือใครอะค่ะ ไม่ใช่แค่ให้ระวังในช่วงนี้ แต่ให้ระวังไปตลอดชีวิต นั่นหมายความว่าคุณมีเกณฑ์เรื่องนี้ได้ง่ายนะคะ อันนี้เอาไปพิจารณาเอาว่าเรามักจะเจอปัญหาเรื่องนี้หรือเปล่า อย่าให้มันเข้ามาเป็นปัญหาของเรานะคะ โอเคค่ะ การงานการเงินของชาวราศีมังกรนะคะ ในเดือนตุลาคมก็ประมาณนี้ ก็หวังว่าเหมือนเดิมเลยนะคะ คลิปเนี่ยมันพอจะเป็นประโยชน์ให้ชาวราศีมังกรแล้วก็ลัคนามังกรที่เข้ามาฟัง สามารถนำไปปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงให้เข้ากับเรื่องราวของตัวเองนะคะ แล้วก็ทำให้มันเกิดประโยชน์กับการใช้ชีวิตได้มากที่สุด จบคลิปนี้ก็มีคลิปของความรักความสัมพันธ์รออยู่นะคะ น่าจะออกมาไล่ๆกัน แล้วก็อีกหนึ่งคลิปที่อยากจะ present มากๆเดือนนี้นะคะ ก็คือขายขายทุกคลิปเลยใน Pick a Day Pick a Card ก็พูดถึงคลิปนี้บ่อยมากนะคะ ก็คือ ภาพรวมดีไลน์นะคะของทั้ง สิบสอง ราศีในช่วงเดือนตุเออไม่ใช่สิ ในช่วงไตรมาสสุดท้ายค่ะ ฝากให้ทุกคนเนี่ยไปติดตามคลิปนั้นที่กำลังจะออกด้วยนะคะ ยังไงก็ขอขอบคุณทุกคนนะคะ เราไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ